ครับการร้อยนะครับก่อนอื่นนะครับ เราต้องเหลา นะครับส่วนปลายของไม้ให้แหลมก่อนนะครับเหมือนเข็มมาลัยเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ร้อยแป้นใบตองลงไปนะครับ ครับเริ่มต้นนะครับ ชั้นแรกนะครับด้วยกลีบกุหลาบนะครับที่ กลีบขนาดเล็กสุดนะครับแล้วก็มีลักษณะปลายแหลมเล็กน้อยนะครับ พับจับจีบนะครับแล้วก็ร้อยลงไปนะครับ ส่งกลีบนะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ครับในแถวที่หนึ่งนะครับร้อยกลีบกุหลาบจำนวน หกกลีบนะครับ จัดระยะห่างนะครับแต่ละกลีบให้เท่ากันนะครับ จำนวนหกกลีบในหนึ่งชั้นนะครับ ชั้นที่สองนะครับร้อยกลีบกุหลาบจำนวนเจ็ดกลีบนะครับส่งกลีบให้ยาวกว่าชั้นที่หนึ่งเล็กน้อยนะครับ กลีบต่อกลีบแรกนะครับของชั้นที่สองนะครับร้อยต่อจากกลีบสุดท้ายของชั้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ร้อยวนไปเลยนะครับให้ได้ เจ็ดกลีบนะครับในหนึ่งชั้นนะครับ ถ้าหากว่าทางมะพร้าวนะครับ ร้อยแล้ว ฝืดหน่อยนะครับเราก็ ใช้วัสลีนนะครับทาที่ทางมะพร้าวนะครับ ได้นะครับเพื่อให้ช่วยเพื่อช่วยให้ร้อยง่ายขึ้นนะครับ ครับ ชั้นที่สามนะครับร้อยกลีบกุหลาบลงไปจำนวนแปดกลีบนะครับ ส่งกลีบนะครับยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนแล้วนะครับในชั้นนี้นะครับ แล้วก็กลีบแรกนะครับก็ร้อยต่อจาก กลีบสุดท้ายนะครับของชั้นก่อนหน้าเลยนะครับ แล้วก็ร้อยเรียงลงไปนะครับจำนวนแปดกลีบนะครับ ชั้นที่สี่นะครับร้อยกลีบกุหลาบลงไปจำนวนเก้ากลีบนะครับส่ง ให้ยาวกว่าชั้นที่สามเล็กน้อยนะครับ ชั้นที่ห้าร้อยกลีบกุหลาบจำนวนสิบกลีบส่งกลีบให้ยาวขึ้นเล็กน้อย ชั้นที่หกนะครับร้อยกลีบกุหลาบ จำนวนสิบกลีบนะครับส่งกลีบ ยาวเท่ากับชั้นที่ห้านะครับ นั่นก็คือในชั้นที่ห้า หก เจ็ดนะครับเราส่งกลีบยาวที่สุดแล้วก็ส่งกลีบ ให้เท่ากันทั้งสามชั้นนะครับ แล้วก็ร้อยสับหว่างกันได้เลยนะครับ ครับชั้นที่เจ็ดนะครับร้อยกลีบกุหลาบลงไปนะครับจำนวน สิบกลีบนะครับ ส่งกลีบยาวเท่ากับชั้นที่หกนะครับ ร้อยสับหว่างกันไปเลยนะครับ ชั้นที่แปดร้อยกลีบกุหลาบจำนวนเก้ากลีบ ส่งกลีบให้สั้นลงเล็กน้อย ชั้นที่เก้าร้อยกลีบกุหลาบจำนวน แปดกลีบนะครับแล้วก็ส่งกลีบให้สั้นลงเล็กน้อยนะครับ ครับในชั้นที่สิบนะครับจะเป็นส่วนของชั้นที่ต้องใส่หูนะครับหรือว่าต้องร้อยหูลงไปแล้วนะครับเราก็เตรียมใบแก้วนะครับสองใบนะครับนำมาวางซ้อนกันนะครับ ตัดตรงส่วนโคนออกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัด ช่วงบนนะครับให้โค้งมน ความยาวนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับความยาวของหูนะครับหนึ่งนิ้วครึ่ง ขั้นตอนการร้อยในชั้นนี้นะครับเราก็ เริ่มต้นพับจับจีบกลีบกุหลาบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ส่งกลีบให้สั้นลง กว่าชั้นที่เก้าเล็กน้อยนะครับ จะเป็นกลีบกุหลาบสองกลีบ ใบแก้วนะครับเรา พับนะครับ พับทบเข้าลักษณะนี้นะครับ จะขวาทบซ้ายหรือซ้ายทบขวาก็ได้นะครับแล้วก็ ร้อยลงไปนะครับให้สูง นะครับกว่ากลีบกุหลาบนะครับประมาณเท่าหนึ่งนะครับ กลีบกุหลาบสองแล้วก็ ใบแก้วส่วนที่เป็นหูนะครับสองใบ พับทบ ร้อยนะครับ นะครับร้อยในลักษณะนี้นะครับ และตามด้วยกลีบกุหลาบสองกลีบ นะครับการร้อยก็ ร้อยต่อจาก กลีบกุหลาบชั้น ก่อนหน้าเลยนะครับเรียงร้อยต่อกันเลย กลีบกุหลาบสองกลีบสับวางกันนะครับ ใบแก้วสองใบ และ กลีบกุหลาบสองนะครับในชั้นนี้นะครับลักษณะนะครับจะเป็น เหมือนมาลัยซีกนะครับก็คือร้อยเพียงครึ่งเดียวนะครับ นะครับ ส่วนหัวของกระแตเนี่ยนิยมร้อยเป็นมาลัยซีกนะครับ ครับต่อมาในชั้นที่สิบเอ็ดนะครับร้อยกลีบกุหลาบจำนวน ห้ากลีบนะครับ ส่งกลีบให้สั้นลงกว่าชั้นที่ สิบเล็กน้อยนะครับ กลีบแรกนะครับอยู่ระหว่างนะครับ สองกลีบนะครับกลีบที่หนึ่งกับกลีบที่สองของชั้นที่ สิบนะครับ แล้วก็กลีบที่สองอยู่ระหว่างกลีบกุหลาบกับใบแก้วนะครับ กลีบที่สามอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างใบแก้วสองใบนะครับ แล้วก็เรียงไปนะครับสับวางเป็นมาลัยซีกนะครับ ครับต่อมาในชั้นที่สิบสองนะครับจะเป็นชั้นในส่วนของชั้นที่ใส่ตาของตัวกระแตตัวกระแตนะครับก็เริ่มต้นนะครับ ด้วยกลีบกุหลาบนะครับหนึ่งกลีบนะครับส่งกลีบให้สั้นลงเล็กน้อยนะครับกลีบแรกเนี่ยจะอยู่ระหว่างกลีบกุหลาบสองกลีบนะครับ แล้วก็กลีบต่อมานะครับ เป็นดอกพุดหนึ่งดอกส่งกลีบให้ยาวขึ้นเล็กน้อยนะครับยาวกว่ากุหลาบหน่อยนะครับ เวลา ตาจะได้ไม่ยุบนะครับ แล้วก็เป็นกลีบกุหลาบหนึ่งกลีบนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ดอกพุดในส่วนของตานะครับ จะตรงกับส่วนหูพอดีนะครับแล้วก็ กลีบกุหลาบหนึ่งกลีบนะครับ นะครับด้านหลัง ด้านหน้านะครับ ครับในชั้นที่สิบสามนะครับร้อยกลีบกุหลาบลงไปจำนวนสี่กลีบนะครับ ส่งกลีบให้สั้นลงเล็กน้อยนะครับ กลีบกุหลาบกลีบแรกนะครับให้อยู่ระหว่างกลีบกุหลาบกับดอกพุดของชั้น ก่อนหน้านะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็ร้อยสับหว่างกันครับกลีบที่สอง กลีบที่สามนะครับ และกลีบที่สี่ก็จะอยู่ระหว่างดอกพุดและกลีบกุหลาบนะครับ ครับในชั้นที่สิบสี่นะครับร้อยกลีบกุหลาบจำนวนสามกลีบนะครับ กลีบแรกนะครับจะตรงกับตาพอดีนะครับแล้วก็ กลีบที่สอง อยู่ตรงกลางกลีบที่สาม ก็จะอยู่ระหว่าง นะครับกลีบกุหลาบกลีบ สุดท้ายนะครับแล้วก็ก่อนสุดท้ายของชั้นก่อนหน้านะครับหรือว่าตรงกับส่วนของตากระแตนั่นเองนะครับ ครับและชั้นที่สิบห้าและสิบหกนะครับเราก็ส่งกลีบกุหลาบให้สั้นลงนะครับชั้นที่สิบห้านะครับใช้ กลีบกุหลาบสองกลีบนะครับสับหว่างกับ ชั้นที่สิบสี่นะครับ และชั้นที่สิบหกนะครับชั้นสุดท้ายนะครับก็ใช้ กลีบกุหลาบนะครับอันนี้ชั้นที่สิบหกนะครับอยู่ตรงกลางพอดีนะครับผม นะครับเสร็จแล้วนะครับส่วนของตัวกระแตนะครับ ครับต่อมานะครับการกรองส่วนหางกระแตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการกรองหางกระแตเลยนะครับว่าจะมีขั้นตอนในการทำอย่างไรนะครับก็ก่อนอื่นนะครับดอกไม้มะโรยที่เราใช้นะครับเลือกดอกที่แน่นนะครับไม่แก่จนเกินไปนะครับ สังเกตได้จากก้านนะครับที่ยังมีความสดแข็งนะครับใบ มีความสดไม่เหี่ยวนะครับแล้วก็อันนี้นะครับตัวดอกกลีบดอกเนี่ยมีความแข็งสดนะครับแล้วก็ไม่มี รากนะครับรากงอกออกมานะครับแล้วก็ไม่ร่วงหลุดง่ายนะครับผม ขั้นตอนนะครับในการกรองหางกระแตนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องใช้มีดปลายแหลมนะครับ ค่อยๆนะครับ เฉือนดอกบานไม่โรยออกนะครับเป็นแว่นๆนะครับ จากขนาดเล็กก่อนนะครับแล้วก็ ขนาด กลางขนาดใหญ่นะครับแยกไว้นะครับ ถ้าอยากให้สวยละเอียดนะครับ เราต้อง เฉือนผ่านะครับให้บางๆนะครับ อย่าให้หนามากนะครับ เวลาเรากรองเป็นหางกระแตแล้วเนี่ย จะได้ไม่เป็นคลื่นนะครับ นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับให้เราใช้ ลวดเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ งอส่วนปลายนะครับให้เป็นตะขอนะครับ แล้วก็บีบ นะครับ บีบเข้าหากันนะครับให้เป็นตะขอเล็กๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ร้อยดอกใบมะโรยขนาดเล็กก่อนนะครับ แล้วก็ให้ ส่วนปลายนะครับล็อกเข้าไปในตะขอนะครับ ซ่อนเข้าไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับร้อย ขนาดรองลงมานะครับ ร้อยเรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามขนาดที่เรา ผ่าแบ่งไว้นะครับ จากขนาด เล็กนะครับไปหาขนาดใหญ่ นะครับค่อยๆร้อยเรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ร้อยต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ความยาวนะครับ กะนะครับให้เท่ากับ ตัวกระแตของเรานะครับ ครับการประกอบนะครับเราเลือก กิ่งแก้วนะครับมาหนึ่งกิ่งนะครับ เลือกที่กิ่งตรงสวยนะครับ แล้วก็มีใบ เยอะหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ นำมาตัดแต่งนะครับ ให้เหลือใบนะครับ ประมาณ กิ่งละคู่นะครับ นะครับ วิธีตัดนะครับ ตัดให้เหลือ ส่วนปลายกิ่งไว้ด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับแต่งดอกไม้นะครับ อีกทีหนึ่ง นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ตัดแต่งใบนะครับให้เล็กลงนะครับ แล้วเราก็ตัดตกแต่งนะครับใบให้ หมดทุกช่อทุกกิ่งเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเจาะ นะครับ เพื่อเราจะได้สอด ตัวกระแตนะครับลงไปนะครับ แล้วก็กะจุดนะครับ ให้เกาะที่จะ สอด ทางมะพร้าวลงไปนะครับ นะครับ จากนั้นก็ใช้นะครับส่วนของ เหล็กปลายแหลมนะครับ หรือว่าใช้ กรรไกรก็ได้นะครับ ใช้ปลายกรรไกรเจาะก็ได้นะครับ เจาะลงไปนะครับ ให้เป็นช่องสำหรับสอด ทางมะพร้าวลงไปนะครับ นะครับ หลังจากที่เราเจาะแล้วนะครับ เราก็ ใช้ ไม้นะครับนำ ร่องไว้ก่อนนะครับ จะได้สอดเขาได้ง่ายๆนะครับ ลองกะนะครับว่าเราจะสอดตรงช่วงไหนนะครับ แล้วก็ลองโค้งดูเล็กน้อยนะครับ นะครับช่วงท้าย แล้วก็เจาะ แล้วก็สอดไม้ไปก่อนนะครับ นะครับจากนั้นนะครับเราก็ ตัดนะครับ แล้วก็ตัดส่วนท้ายออกนะครับ ให้ห่างจากตัวมาลัยประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็เราก็สอดลงไปนะครับ สอดตรงส่วนโคนก่อนก็ได้นะครับ ส่วนหางก่อนเพราะว่า ตรงส่วนปลายเนี่ยมันจะอ่อนกว่าเราก็จะสอดได้ง่ายกว่านะครับ ใช้คีมช่วยก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็ส่วนปลาย นะครับ ก็จัดแต่งให้อยู่ตรงกลางนะครับ ครับหลังจากที่เราจัดแต่งแล้วนะครับเราก็ ตัด ส่วนปลายไม้ที่เหลือนะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับให้เหลือช่วงปลายไว้หนึ่งเซนนะครับ ทั้งส่วนหัวและส่วนท้ายเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ นำส่วน หางนะครับใบไม้โรยกรองนะครับ นำมาพันนะครับ ครับหลังจากที่เราติดหางเรียบร้อยแล้วนะครับตรงส่วน กิ่งนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับเราก็ ตกแต่งนะครับด้วย ดอกข่านะครับ นะครับตกแต่งให้สวยงามนะครับด้วยดอกข่าแล้วก็ อาจจะเป็นดอกพุดนะครับหรือดอกใบมะโรยนะครับ ตัดให้เป็นดอกเล็กๆนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับมาลัย ตัวกระแตนะครับ แล้วก็จัดตกแต่งให้สวยงามนะครับ